เมาริซิโอ โปเช็ตติโน่ ผู้จัดการทีมเชลซียืนยัน ตนเองมีส่วนร่วมกับการเสริมทัพของสโมสรที่จะมีการพูดคุยกับผู้อำนวยการกีฬาถึงแผนการในเดือนมกราคม เชลซีเสริมทัพอย่างมหาศาลในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็มีทั้งเข้าเป้าและล้มเหลว ส่งผลถึงผลงานของทีมที่ยังไม่สม่ำเสมอในครึ่งฤดูกาลแรก และโปเชตติโน่กำลังวางแผนเสริมทัพในช่วงกลางซีซั่นร่วมกับผู้อำนวยการกีฬาของสโมสร แน่นอนเรามีการสื่อสารที่ดีร่วมกันอยู่เสมอ เราไม่กังวลเรื่องนั้นเลย โปเชตติโน่ตอบประเด็นเสริมทัพหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกที่เชลซีบุกชนะลูตันทาวน์ 3-2 เมื่อวันเสาร์ ตอนนี้เรากำลังประเมินกันอยู่ เรามีเวลาอีก 2-3 วันแต่แผนการคือการพูดคุยและดูว่าเราจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างหรือไม่ สิ่งสำคัญที่สุดในความคิดเห็นของผมคือ การทำงานร่วมกับทีมที่เรามีนี่คือทีมที่ดีมาก และตอนนี้เป็นเรื่องของการผลักดันให้พวกเขายกระดับขึ้นมา ผมเชื่อมั่นในทีมของผมจริงๆ มันเป็นสถานการณ์ที่เราต้องฟื้นตัวให้ได้ อาการบาดเจ็บทำให้บางครั้งเราต้องสะดุดอย่างโรเมโอ ลาเวีย แฟนๆ เชลซี มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ